พูดเลยพี่ไผ่วันพ้อยมาจีบก็ไม่ติดนะ เพราะว่าส่วนตัวเราปลื้มเขาในสิ่งที่เขาแสดงกับแฟนเก่าเขาเธอก็เห็นในสิ่งที่พี่ไผ่อ่ะเขาแบบพูดต่างๆเขาให้เกียรติมาก พี่ไผ่จะจีบมีโอกาสไหมคะไม่น่าจีบพี่นะคะ เป็นพี่น้องกันจ้าเป็นพี่น้องกันพี่น้องกัน วันนี้พี่การจอมพลังก็โทรหาพี่ไผ่ แล้วก็แซวพี่ไผ่ว่าแบบ ยังไงอะไรอะไรพวกนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้คุยกันเยอะคือคุยกันแค่นั้นแล้วก็แบบจบไม่ได้มีการคุยต่อสานสัมพันธ์ต่อนะคะถ้าจีบจริงๆเหรอครับ ก็ลองดู ลองดูไม่ ค่อยรอบนี้คงค่อยๆดูแหละค่ะ ค่อยๆดูไปว่านิสัยใจคอเป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้ถ้ามีคนมาจีบนะแต่ว่าพูดเลยพี่ไผ่วันพ้อยมาจีบก็ไม่ติดนะ เพราะว่าส่วนตัวเราปลื้มเขาในสิ่งที่เขาแสดงกับแฟนเก่าเขาจริงๆว่าเขาดีกับแฟนเก่าเขาจริงๆเธอก็เห็นในสิ่งที่พี่ไผ่อ่ะเขาแบบพูดต่างๆเขาให้เกียรติมากนึกออกใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องออกมาปกป้องก็ได้ในหลายๆครั้งอ่ะเขาให้การปกป้องช่วยเหลือตลอด จริงๆพี่รู้สึกโอ้โหผู้ชายคนนี้แบบสุภาพบุรุษมากนะคะใช่พี่ชอบฟีลลิ่งคนอบอุ่นคนดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้พี่ไผ่เขามีแฟนหรือยังจับจิ้นเฉยเลยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่รู้นะอาจจะมีแฟนมีอะไรของเขาเนาะข้างรักไผ่ซะแล้วไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ